Porsche เจ็ดหนึ่งแปด Boxster มันคือ Porsche Entry Level ที่เครื่องวางกลาง และมีราคาที่ย่อมเยา ที่คุณสามารถขับ Porsche ได้ และสามารถเปิดประทุนได้ และมีความแรงและความ balance และ feel การขับของ Porsche แต่ก่อนอื่นเลย ผมต้องขอขอบคุณ เอ เอส Auto Service นะครับ ที่ให้ทาง The Ignition Thailand และทางเพจอวย Porsche ยืมรถคันนี้มา review นะครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายนอกกันเลยดีกว่า สิ่งที่คุณจะได้ภายนอกก็คือ หนึ่ง นะครับ ไอสติกเกอร์ เอ เอส Auto Service อันนี้มากับรถพวก demo นะครับ รถ test ได้ล้อ สิบแปด นิ้วนะครับ พร้อมกับ Porsche Crest นะครับ อันนี้เป็นออปชันที่เขาจะให้มาในรถคันนี้นะครับ ไฟ พี ดี แอล เอส แอล อี ดี นะครับ ที่ฉีดน้ำไฟสำหรับพวกรถเมืองนอก สมมติว่ามีหิมะติดอะไรพวกนี้แต่เมืองไทยไม่ค่อยต้องการเท่าไหร่ มาฝั่งนี้ อันนี้คือภายหน้ารถนะครับ ก็สวยนะครับ แล้วก็มาฝั่งนี้เลย ฝั่งนี้มาข้างหลังนะครับ ตรงนี้ด้านข้างก่อน ตรงนี้จะเป็นที่ดูดอากาศนะครับสำหรับรถเครื่องวางกลางจะเหมือนพวกซูเปอร์คาร์เลย คือจะมีเครื่อง vent ตรงนี้นะครับ พวก เก้าหนึ่งหนึ่ง จะไม่มีนะครับ ยกเว้นจะเป็นตัวเทอร์โบไปเลย หรือว่าเป็นตัว High Performance มากๆนะครับ ถึงจะมีที่ดูดลมตรงกลางนะครับ มาข้างหลังนะครับ ไฟอันนี้เนี่ยครับ ตอนแรกเนี่ย ตอนนี้ Porsche เจ็ดหนึ่งแปด ตัวนี้เปิดตัวเนี่ยครับ ผมคิดว่าเป็น เป็นไฟที่ดูแปลกมากครับ แต่พอเวลาผ่านไปสักปี สอง ปี มากขึ้นเรื่อยๆ แล้วพอผมเริ่มเห็นบนถนน หรือว่าตอนเอามาใช้เนี่ยครับ แล้วผมขับตาม Porsche เจ็ดหนึ่งแปด เนี่ย ผมมีความรู้สึกว่าไฟเนี่ยครับมันสวยมากๆ และมันทำให้รถเนี่ยครับดูดุดันขึ้นมา และมีความสมส่วนมากกว่าเดิมจากตัว เก้าหนึ่ง เก้าแปดหนึ่ง นะครับ ไม่ใช่ เก้าหนึ่งแปด ตรงนี้ได้สติ๊กเกอร์ เอ เอส นะครับ ป้าย เจ็ดหนึ่งแปด Boxster กับโลโก้ Porsche นะครับ โดนย้ายจากตัว เก้าแปดหนึ่ง จากบนนี้นะครับ ลงมาไว้ตรงนี้ ซึ่งมันสวยมากๆ เพราะว่าเวลาคุณขับรถตามเนี่ย คุณจะเห็นโลโก้ ไอ้เขียนว่าเขียนว่า Porsche ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาตรงนี้เลย ลงมาข้างล่างนะครับ ตรงนี้จะได้ คันนี้นะครับ จะได้ Sport Exhaust นะครับ Sport Exhaust System แต่ว่าจะไม่ได้ Sport Exhaust Tip นะครับ มันคนละอย่างกัน Sport Exhaust System คือทำให้รถเนี่ยครับดังขึ้น มีถังท่อที่ดังขึ้นนะครับ แต่ว่า Sport Exhaust Tip เนี่ยครับ คือจะเป็นไอ้กลมๆนะครับ สองอันนะครับ ซึ่งคันนี้จะไม่ได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาตรงนี้เรื่อยมาฝั่งนี้เหมือนกันนะครับ มี parking sensor หน้าหลังนะครับ แล้วก็มีไอ้ spoiler active spoiler นะครับ ที่สามารถยกขึ้นได้เมื่อขับ รถได้มีความเร็วนะครับ แล้วก็สามารถลงได้ แล้วก็อันนี้นะครับ มันกว้างกว่าตัวเก้าแปดหนึ่งเยอะเลย ซึ่งมันให้แบบเวลาเราไปจอดหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ หรือเวลาขับเร็วๆเนี่ยครับ เราเห็นไอ้เนี่ยใหญ่ขึ้นมากกว่าเดิมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมพาไปดูภายในดีกว่าแล้วกันนะครับ และในช่วงนี้นะครับ ผมจะพามาดูว่าเราควรเพิ่มออปชันอะไรบ้างนะครับ ใน Porsche Boxster คันนี้นะครับ ออปชันแรกนะครับ เปลี่ยนล้อครับ ล้ออะไรก็ได้ครับ ที่ไม่ใช่ตัวนี้ ออปชันที่สอง ไฟหน้านะครับ ไฟหน้านี้โอเคแล้ว แต่ถ้าเกิดคุณอยากให้รถคุณหล่อ เปลี่ยนครับ สาม กระจกข้างครับ เพราะคันนี้นะครับ ต้อง พับมือนะครับ สามารถเพิ่ม option ได้เป็นกระจกพับไฟฟ้านะครับ ตอนล็อกรถ สี่ อันนี้แล้วแต่คนนะครับ ส่วนตัวผมชอบพวงมาลัยนี้มาก แต่บางคนอาจจะชอบพวงมาลัย Multi Function Steering Wheel นะครับ ซึ่งสามารถปรับพวกหน้าจออะไรพวกนี้ได้ แล้วก็วิทยุนะครับ จากพวงมาลัยได้นะครับ ห้า นะครับ ลำโพงนะครับ ลำโพงตัวนี้ผมบอกเลยถ้าเปิดประทุนนะครับ คุณจะได้ยินแต่เสียงเบส แล้วถ้าเกิดคุณปิดประทุน คุณจะได้แต่เสียงนักร้องอยู่ตรงประตูนะครับ ให้เพิ่มเครื่องเสียง Bose นะครับ Burmester อาจจะแพงเกินไปหน่อย ผมว่า Bose พอแล้ว หก นะครับ ไปท่อสปอร์ตนะครับ เพราะมันทำให้รถดูดุขึ้นมาทันที เจ็ด กล้องถอยหลังนะครับ เพราะว่าถ้าเพราะว่าเนื่องจากเป็น Boxster นะครับ การมองข้างหลังเนี่ยมันจะค่อนข้างยาก แต่ถ้าเกิดคุณเพิ่มกล้องถอยหลังเข้าไปเนี่ย สามารถช่วยคุณถอยรถได้มากเลยนะครับ เดี๋ยวคราวนี้เราจะมาดูภายในของ Porsche Boxster นะครับ สิ่งแรกที่เห็นได้ก็คือ Sport Steering Wheel นะครับ อันนี้จะค่อนข้างชัดเลย เพราะว่าเนื่องจากเป็น Porsche ที่คนที่อยากขับนะครับ จะได้ Sport Steering Wheel จี ที Steering Wheel นะครับ ชื่อเต็มๆของมัน แล้วก็เดี๋ยวผมเข้ามานั่งเลย จะได้เบาะ สิบสี่ way นะครับ ท่อ Sport Exhaust จะมา Standard ในรถปี สองพันสิบเก้า ขึ้นไปนะครับ เกียร์ พี ดี เค Sport Chrono Package แล้วก็ได้หน้าจอใหม่นะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยปกติเนี่ยจะที่เชื่อของแต่สามารถ option เป็น Smoking Package ได้นะครับ ซึ่งจะสามารถมีที่จุดบุหรี่ตรงนี้ได้ มีที่เก็บของตรงนี้นะครับ แล้วก็ที่เสียบ ยู เอส บี ต่อ Apple CarPlay Infotainment ตัวใหม่ Option ตอนนี้คือ Standard นะครับกับเมืองไทยเป็นเน็ตนะครับ ใส่ของสำหรับตรงคนนั่งข้างๆนะครับ ที่ใส่ของตรงนี้ใหญ่มากนะครับ แล้วก็ที่ดีที่สุดก็คือที่ผมชอบมากคือดีไซน์คันนี้ ที่หลายคนอาจจะไม่รู้เลยก็คือที่ใส่แก้วน้ำนะครับ ที่ใส่แก้วน้ำตรงนี้เนี่ยสามารถเอาออกมาได้ไม่เหมือนในตัว เก้าเก้าสอง นะครับ เก้าเก้าสอง เนี่ยจะเปลี่ยนที่แก้วน้ำเนี่ยไปไว้ตรงริมสุดแล้วมีแค่อันเดียวนะครับ ส่วนคันนี้เนี่ยจะมี สอง อัน แล้วก็ข้อเสียที่ผมเจออย่างนึงก็คือเมื่อใส่แก้วน้ำตรงนี้นะครับ อันฝั่งขวา สมมติว่าในยิ่งในเมืองไทยเนี่ยครับน้ำเนี่ยครับมันจะมีน้ำข้างนอกเลยครับ เพราะว่าเมืองไทยเป็นร้อนชื้น น้ำก็จะหยดลงไปที่ปุ่มนะครับ บางทีก็ต้องเอาผ้าหรือทิชชู่มาวางไว้นะครับ เพื่อไม่ให้ปุ่มอาจจะช็อตได้อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูที่ใส่ของข้างหน้าข้างหลัง แล้วก็ออกไปดูการขับดีกว่าแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูที่ใส่ของข้างหน้าข้างหลังข้างหลังข้างหน้านะครับ ที่ใส่ของข้างหน้าข้างหลังสามารถเปิดได้จากตรงนี้นะครับ จะอยู่ฝั่งคนขับตรงข้างล่างตรงนี้ดึงขึ้นนะครับ ตอนนี้ผมดึงสองอันพร้อมกัน ก็เปิดข้างหน้าข้างหลังนะครับ ข้างหลังนะครับ สามารถใส่ของได้พอสมควรเลย เช่น สมมติออกไปช้อปปิ้งหรือว่าไปเที่ยวหรือว่าใส่ของเล็กๆน้อยๆครับ สามารถใส่ของข้างหลังได้ แต่ข้อเสียก็คือมันจะร้อนนะครับ เนื่องจากเครื่องยนต์อยู่ตรงกลางนะครับ เดี๋ยวปิดแล้วก็เดี๋ยวไปดูข้างหน้านะครับ เดี๋ยวให้ดูสิ่งที่ผมชอบมากนะครับ ในตัว Boxster กับ Cayman นะครับ ก็คือว่าไอ้ที่ใส่ของนี่ครับใหญ่ขนาดไหน เดี๋ยวผมทำให้อะไรให้ดูนะครับ ผมก้าวลงไปในนี้เลยนะครับ นั่งลงไปทั้งตัวเลย ผมสูง ร้อยหกสิบแปด นะครับเนี่ย อ่ะ บ๊ายบายครับไปเจอกันครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ออกมาขับ Porsche เจ็ดหนึ่งแปด Boxster แล้วนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยผมจะพูดถึงเครื่องยนต์ของคันนี้ก่อนนะครับ เครื่องยนต์คันนี้เนี่ยคือเครื่องยนต์ สี่ สูบ Boxer นะครับ ถ้าไม่รู้ Boxer คืออะไรก็คือเครื่องคนที่วิ่งไปด้านข้างของพวก Subaru นะครับ คันนี้คือ สี่ สูบ สอง ลิตร Turbocharge นะครับ ผลิตกำลังได้ สามร้อย แรงม้า ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง และทะยานคันนี้สูงร้อยด้วยเกียร์ พี ดี เค นะครับ สี่จุดเจ็ด วินาทีนะครับ แต่ผมจะมีคอมเมนต์เกี่ยวกับเครื่องยนต์นี้นิดนึง ถึงแม้ว่าเครื่องยนต์นี้เนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ใหม่ แล้วผมยอมรับว่าเป็นเครื่องยนต์ที่มันให้ความ balance ของรถคันนี้ดีมาก แล้วก็ ให้ กำลังรถคันนี้เนี่ยสำหรับ เจ็ดหนึ่งแปด เนี่ยมากกว่าตัวเดิมถึง สามสิบห้า แรงม้านะครับ แต่ว่าข้อเสียที่ผมเจอเลยก็คือเสียงมันไม่ได้ครับ คือเสียงเมื่อรอบต่ำๆเนี่ยครับผมมีความ เห็นว่ามันเสียงเหมือน Subaru นะครับ เพราะว่าเครื่อง Subaru ก็เป็นเครื่องสี่สูบที่ทำแนวนี้เหมือนกัน แล้วก็มันเวลายิ่งเปิดประทุนเนี่ยครับ มันยิ่งแบบทำให้เรารู้สึกมาแบบไม่ได้ขับ Porsche จริงๆ แต่ว่าแบรนด์ Porsche ก็อยู่ข้างหน้าแล้วเนี่ยครับ นั่นคือข้อเสีย หลักๆเลยที่ผมเจอ แล้วก็ข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือมี turbo lag นะครับ turbo lag คันนี้จะค่อนข้างเยอะพอสมควร เพราะว่า boost มันค่อนข้างสูงสำหรับเครื่องเล็กอย่างเช่น สอง ลิตรนี้นะครับ พอเรา kick down เกียร์อย่างเงี้ยเราต้องรอ boost ประมาณนิดนึงกว่ามันจะขึ้นไปถึง ยี่สิบ พี เอส ไอ หรือ max boost มันนะครับ แล้วก็เมื่อขับด้วยความเร็วสูงนะครับ ผมมีความรู้สึกเมื่ออยู่เกียร์สี่นะครับ เช่นประมาณรอบประมาณ ห้าหกพัน รอบอย่างเงี้ยครับ ซึ่งพอมาแตะพันรอบปุ๊บไม่แน่ใจว่าคันนี้เขาได้ล็อกอะไรไว้หรือเปล่า แต่ว่า boost มันจะตกลงมาเหลือ สิบสาม พี เอส ไอ แล้วค่อยเพิ่มขึ้นมาใหม่ครับ แล้วก็ เรื่องเครื่องออกไปแล้วที่เหลือดีหมดเลยครับ พูดถึงการขับบ้างดีกว่า ไม่ได้ใส่สปอร์ตนะครับ แล้วก็ปิด sport exhaust ไว้อยู่ในโหมด กีอยู่ในโหมด comfort นะครับ หรือโหมด normal ก็จะท่อก็จะเงียบนะครับ แล้วก็ จะไม่มีเขาเรียกว่าเสียงตดจากท่อนะครับ ไอ้พวกตอนปล่อยคันเร่งก็จะกรอกกรอกกรอกพวกนั้นก็จะไม่มีไป แต่ถ้าเกิดเราใส่ไปสปอร์ตเมื่อไหร่ ท่อก็จะเปิดนะครับ วาล์วก็จะเปิด แล้วก็เสียงท่อก็จะดังขึ้นมา เดี๋ยวให้ฟัง ประมาณนี้นะครับ แต่ตอนนี้รถเยอะก็ทำได้ประมาณแค่นี้นะครับ อีกนิดนึง เนื่องจากเราต้อง review แล้วกลับไปโหมด normal แล้วกันนะครับ จะได้ยินเสียงผมพูด ส่วนตัวผมเนี่ย ผมเคยมีตัว เก้าแปดหนึ่ง Boxster S นะครับ ตัว S เป็นเครื่อง สามจุดสี่ ลิตร มีกำลังประมาณ สามร้อยสิบห้า แรงม้านะครับ เยอะกว่าคันนี้นิดนึง แต่ว่าผมมีความรู้สึกว่าคันนี้เนี่ยครับ มัน มันพุ่งพรวดกว่า เพราะว่ามันอาจจะเพราะว่าเครื่องเทอร์โบชาร์จด้วย มันทำให้พอเทอร์โบมาปุ๊บรถมันพุ่งทะยานเร็วมากนะครับ แต่ว่าคันนี้นะครับ ถ้าพูดถ้าพูดถึงการขับโดยไม่สนเครื่องยนต์เลยนะครับ จะขับดีกว่าตัว เก้าแปดหนึ่ง ถึงประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าหนึ่งคือพวงมาลัยที่แม่นกว่านะครับ พวงมาลัยอาจจะ มันมีความรู้สึกแบบเบากว่า แต่ว่าแม่นกว่า มันเบากว่าแต่มันยังแบบให้ความรู้สึกถึงของถนน แล้วก็ยิ่งตัวเนี้ยครับ มีความรู้สึกของถนนมากกว่าเดิมหน่อยดึงด้วย แล้วก็เนื่องจากมีไอ้ระบบ Power Steering Plus นะครับ มันทำให้เวลาขับรถติดๆนะครับ ส- สะดวกและง่ายมาก ไม่ต้องแบบ ไม่ต้องห่วงเรื่องแบบ เออ พวงมาลัยรถจะหนักเกินไปในรถติดๆ หรือว่าแบบ พวงมาลัยรถจะเบาเกินไปเมื่อขับความเร็วนะครับ ซึ่งรถส่วนใหญ่เนี่ยทำอยู่แล้ว แต่ว่าใน Porsche นะครับ ถือว่าเขาทำดีมากๆนะครับ แล้วก็ตรงพวงมาลัยนะครับ เอ่อ จะมี paddle shift ตรงนี้นะครับ ซึ่งผมชอบมากๆ เพราะว่ามันยาวนะครับ ก้านตัวก่อนเนี่ยมันจะไม่ยาวอย่างนี้ มันจะสั้นๆ แล้วก็อยู่ตรงขอบๆนะครับ ซึ่งก้านยาวๆอย่างเงี้ยผมเห็นด้วย เพราะว่าสมมติเวลาผมเข้าโค้งเงี้ย ผมสามารถเอามือเอื้อมไปตบได้ หรือว่าแบบ downshift ได้ง่ายขึ้น เพราะว่าก้านมันยาวขึ้นนะครับ แล้วก็ ต้องขออภัยสำหรับไอ้เสียงตืดๆๆด้วยนะครับ ถ้ามันเข้าไมค์เพราะว่ามันมีมอเตอร์ไซค์อยู่แถวนี้สักที่หนึ่ง แต่หลังจากที่เราพูดเรื่องการขับที่พวงมาลัยแล้วนะครับ เราย้ายมาที่แป้นเบรกกับคันเร่งบ้างนะครับ เริ่มจากเบรกก่อน เบรก Porsche นะครับขึ้นชื่ออยู่แล้ว เพราะว่าเราสามารถคุมระยะรถเนี่ยครับได้ง่ายมากๆ ระหว่าง เอ บี เอส ที่ทำงานหรือไม่ทำงานนะครับ เราจะให้มันอยู่ตรงจุด threshold เนี่ยถือว่าง่ายมากนะครับ เพื่อการขับที่สนุกที่สุดและการเบรกที่ efficient ที่สุดนะครับ เพื่อระยะใกล้ที่สุด ส่วนคันเร่งนะครับ Porsche ควบกับเกียร์ พี ดี เค นะครับ ถือว่าสุดยอด เพราะว่ารถ Porsche นะครับ คันเร่งเนี่ยมันจะเรียนรู้ในสิ่งที่เราต้องการ และเกียร์ด้วยจะเรียนรู้ในสิ่งที่เราต้องการ สมมติเราเหยียบแบบนี้เนี่ย แทนที่เราจะเรียนรู้กับรถเนี่ย รถมันจะเรียนรู้เราแทน เมื่อเราเหยียบขนาดนี้เนี่ยว่าเราเนี่ยต้องการแบบไหน แล้วก็ input คันเร่งแบบนี้เนี่ย เกียร์ควรจะ downshift ไหม เราคิดว่า เราอยากให้รถมันเร่งประมาณไหน รถมันจะ adapt ให้เราทุกอย่างเลยครับ เพื่อความขับสนุกของเรา แล้วก็การขับที่ง่ายนะครับ เรามาพูดถึงช่วงล่างกันบ้างนะครับ ช่วงล่างคันนี้เนี่ยครับ อาจจะเพราะว่าล้อคันนี้นะครับเป็นล้อตัวเบสด้วยที่ล้อ สิบแปด นิ้วนะครับทำให้รถคันนี้รู้สึกค่อนข้างนุ่มนะครับ จะไม่จะไม่กระด้างเท่าตัวล้อรู้สึก ยี่สิบ นิ้วนะครับของ Carrera ที่ผมใส่ใน เอ่อ Boxster S ของผม แล้วรถคันนี้นะครับ มีการขับอยู่ ห้า โหมดด้วยกันนะครับ ก็คืออันแรกนะครับ การขับหลักๆเนี่ยที่จริงมี สี่ แต่แต่รถรุ่นหลังๆนะครับกับระบบ พี ดี ครับไอระบบ driving management ของใหม่ของมันเนี่ย มันให้มา ห้า โหมด โหมดแรกก็คือ normal นะครับ คือขับธรรมดา ขับทั่วไปเกียร์ออโต้นะครับ โหมดที่ สอง คือโหมด sport ท่อจะมีเสียงมากขึ้นนะครับ แล้วก็เมื่อรอบสูงๆ เมื่อเรา downshift อย่างเงี้ยครับ จาก paddle shift หรือว่ารถมัน downshift เอง จะมีเสียงเหมือนเสียงตดจากท่อครับแบบกรอกกรอก ในโหมด Sport Plus มันจะ limit traction control ให้เราสามารถสนุกได้ เช่น ให้ท้ายเราออกหน่อยนึง ให้เมื่อมีความสนุกนะครับ แล้วก็โหมด individual นะครับ ซึ่งเราสามารถเข้าไปเซตเองได้ อยากให้ท่อเปิดปิดปีกหลังยกหรือเปล่า อยู่ในเครื่องยนต์อยู่ในโหมดไหน อะไรแนวนั้นนะครับ แล้วก็จะมีปุ่มหนึ่งนะครับที่อยู่ตรงกลางเลย เขาเรียกว่า Sport Response นะครับ Sport Response เนี่ยเมื่อกดเนี่ยมันจะให้เวลา ยี่สิบ วิคุณเหมือนอยู่ในโหมด Sport Plus เลย เพื่อจะให้คุณเนี่ยมีรถเต็มกำลังเตรียมพร้อมที่จะแซงรถคันข้างหน้า เมื่อเราพร้อม เรากดปุ๊บมันจะนับมันจะมีเขาดาวเลยครับ ยี่สิบ วิเขาเขาเราดาว รถมันจะลากรอบให้ boost มันจะเตรียมพร้อมที่จะทะยานรถเราอย่างเต็มที่ เพื่อเตรียมพร้อมแซงนะครับ โดยเราไม่ต้องมาคอยหมุนโหมดหรือว่า shift เกียร์เลยเราแค่กดปุ่มกดอันเดียว มันจะสไตล์คล้ายๆกับพวก Formula One แบบ เคอร์หรือเดอร์ครับที่มันจะเอาแบบแรงทุกอย่างเพื่อแซงรถคันข้างหน้าครับ แล้วก็หมดแล้วนะครับนะประมาณ ยี่สิบ วิ เพื่อพอผมกดปุ๊บ รอบก็จะตีขึ้น boost ก็จะเตรียมพร้อมสำหรับรถเรา แต่ว่าทุกอย่างจะอยู่เหมือนใน Comfort Mode นะคือท่อปิด มันจะไม่เหมือนเราหมุนไปโหมด Sport Plus นะครับ มันคือจะเตรียมพร้อมเครื่องยนต์เพื่อให้ boost maximum ณตอนนั้นเพื่อแซงหรือว่าต้องการออกตัวแรงๆที่ไหนสักที่ อัตราสิ้นเปลืองนะครับที่ผมขับได้นะตอนนี้คือ สิบเจ็ด ลิตรต่อ ร้อย กิโลนะครับ อันนั้นก็ประมาณ หก กิโลลิตรนะครับ แต่พอเข้าใจได้เพราะเนื่องจากพอทีมงานผมขับคันนี้ด้วยเนี่ย เราค่อนข้างแรงนะครับ เราเหยียบไปที่นู่นที่นี่ครับ มันทำให้ลดลงไปประมาณ หก กิโลลิตร แต่ว่าที่เขาเคลมก็คือกินประมาณ สิบสี่ กิโลลิตรนะครับ ซึ่งถ้าเกิดขับได้ สิบสี่ ผมถือว่าเก่งนะครับ เพราะว่ามันยากที่จะไม่ขับเร็วๆในรถพวกนี้ เวลาเปิดประทุนนะครับ ถ้าตะกี้ผมลองนับดูเนี่ยใช้เวลา แปดถึงเก้า วิเองนะครับ ซึ่งถือว่าเร็วมากๆสำหรับรถในพวกนี้นะครับ เพราะอย่างพวก Ferrari หรือว่าพวกรถ Hard Top เนี่ยครับจะใช้เวลานานกว่านี้พอสมควร แล้วเนี่ยจะเป็น Soft Top มันก็เลยค่อนข้างเร็วนะครับ แล้วข้อดีของรถเปิดประทุนก็คือคุณสามารถ enjoy อากาศได้นะครับ ยิ่งช่วงหน้าหนาวขึ้นเขาใหญ่ หรือว่าขับไปเชียงใหม่อะไรพวกนี้ครับ คุณสามารถเปิดประทุนแล้วก็รับลมได้สบายนะครับ แล้วก็ข้อดีอย่างนึงก็คือเปิดประทุนก็คือคุณสามารถฟังเสียงรถคันนี้ได้ แต่ก็ตามนั้นนะครับคือเครื่องสี่สูบ แต่เครื่องสี่สูบอันนี้ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างแรง ถ้าคุณไม่ค่อยได้สนเสียงขนาดนั้นแล้วเน้นขับสนุกนะครับ ผมบอกเลยรถคันนี้เจ๋งจริง ๆ ครับ ผมอยากยังขับ ยังอยากเอาไปขึ้นเขาใหญ่เองเลย เพราะแบบมันขับดีมาก การ balance ของรถ การเข้าโค้ง การที่ท้ายมันจะออกตอนไหน คือคุณสามารถรู้ได้หมดเลยอะครับ แล้วก็หน้าพวงมาลัยแม่น แม่นยำ แล้วเราก็สามารถรู้ได้ว่าแบบหน้าเราจะหลุดตอนไหน หรือว่าเราสามารถเร่งตอนไหนได้ สามารถสนุกกับมันได้ตอนไหน นั่นคือข้อดีของ Porsche ครับ มันจะมาสามารถ manage พวกนี้ ช่วย manage พวกนี้ให้เราได้ แล้วว่าและให้เรามีความสนุกกับมันได้ ก็ Porsche เจ็ดหนึ่งแปด Boxster นะครับเป็นรถที่คุ้มค่าพอสมควรนะครับ เพราะว่าคุณสามารถเปิดประทุนได้ และก็สามารถขับไปต่างจังหวัดได้นะครับ สามารถขับทุกวันได้ แต่เสียงเดียวคือเครื่องยนต์นะครับ ตอนนี้ผมให้คะแนนออกมาตามเท่านี้นะครับ การขับขี่ผมให้ เก้า เต็ม สิบ อัตราเร่งผมให้ เจ็ด เต็ม สิบ อัตราสิ้นเปลือง เจ็ด เต็ม สิบ ฟังก์ชันภายใน หก เต็ม สิบ แต่ว่าคุณสามารถสเปคเพิ่มเองได้ คะแนนก็จะเพิ่มไปตามที่คุณสเปคและยอมจ่ายตามแต่ละออปชันนะครับ ความสะดวกสบาย เจ็ด เต็ม สิบ วัสดุภายใน แปด เต็ม สิบ แต่ก็สามารถสเปคหนังเพิ่ม Interior Two Tone อะไรพวกนี้ได้ Practical หรือว่าความสะดวกสบายในการเดินทางใส่ของอะไรพวกนี้นะครับ แปด เต็ม สิบ เอ้ย เจ็ด เต็ม สิบ นะครับ ความคุ้มค่าผมให้อยู่ที่ หกจุดห้า เต็ม สิบ นะครับ แต่ก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะสเปคออปชันอะไรเพิ่มขึ้นไปบ้าง หรือว่าได้ส่วนลดเท่าไหร่นะครับ โดยรวมนะครับ คันนี้จบอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดห้า เต็ม แปดสิบ คะแนนนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณ เอ เอส Thailand นะครับ ที่ให้ทางเราทางเพจอวย Porsche และก็ The Ignition Thailand นะครับ ที่มาโคกันณตอนนี้ เอา Porsche เจ็ดหนึ่งแปด Boxster มาให้เรา review นะครับ แล้วก็ให้เราขับไป test รถ แล้วก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับ ที่เข้ามาเยี่ยมชม The Ignition Thailand แล้วก็เพจอวย Porsche นะครับ อย่าลืมกดติดตามหรือไลค์เพจอวย Porsche นะครับ และถ้าเกิดใครอยากสร้าง Porsche ของตัวเองนะครับ สามารถเข้าเว็บ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างใต้นะครับ เว็บของ Porsche Thailand นะครับ กดสเปค Porsche ตัวเองได้ หรือว่าสามารถดู Inventory ของ Porsche ณตอนนี้ได้นะครับ เดี๋ยวผมใส่ลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ แล้วแล้วก็ขอจบรายการเท่านี้นะครับ แล้วต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนมากนะครับ เจอในวิดีโอครั้งหน้าครับ ขอบคุณครับ